โรงเรียนโนนค่าวิทยายินดีต้อนรับคณะนิเทศติดตามการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่งครับ โรงเรียนโนนค่าวิทยาเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาดังนี้ 1. ความพร้อมด้านอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม การจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โรงเรียนโนนค่าวิทยามีการปรับปรุงดูแลสภาพของอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมรอบโรงเรียน ที่เอื้อต่อการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียน การจัดบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่ดีของโรงเรียน จะมีส่วนในการเสริมสร้างความคิดจิตใจ และคุณธรรมต่างๆ อันพึงประสงค์ มีการทำความสะอาด Big Cleaning Day ก่อนเปิดภาคเรียน โดยความร่วมมือจากชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เข้ามาช่วยพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียน ทุกวันจะมีกิจกรรม 5 ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย ให้โรงเรียนสะอาด สดชื่น ร่มรื่น สงบ แจ่มใส มีชีวิตชีวา วัสดุอาคารสถานที่ที่ได้รับการดูแลมีความเป็นปัจจุบัน พร้อมที่จะให้ครูและนักเรียนได้ใช้ตลอดเวลา 2. ความพร้อมด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนโนนค่าวิทยาได้ขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข ภายใต้หลักการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศและความมั่นคงของชีวิต โดยผู้อำนวยการมีการนิเทศติดตามห้องเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โดยคณะครูทุกระดับชั้นได้จัดตกแต่งและปรับปรุงห้องเรียนตามเกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพ จัดบรรยากาศในห้องเรียนให้มีความปลอดภัย สะอาดเหมาะสม สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ให้พร้อมต่อการเรียนรู้ และพร้อมต่อการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ 3. ความพร้อมด้านสื่อและวัสดุอุปกรณ์ โรงเรียนโนนค่าวิทยามีการเตรียมความพร้อมด้านสื่อและวัสดุอุปกรณ์ โดยมีการตรวจสอบและซ่อมบำรุงอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมใช้งานทุกชิ้น พัฒนาสื่อการสอนและเทคโนโลยีทางการศึกษาให้ทันสมัย เข้าถึงง่าย และมีคุณภาพ มีการจัดหาวัสดุสื่อการเรียนการสอนตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปีให้นักเรียนทุกคน 4. ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา เพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนโนนค่าวิทยาได้เข้ารับการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา มีการศึกษาดูงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามโรงเรียนต่างๆ เช่น โรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคี โรงเรียนบ้านโศกแจ้ง และโรงเรียนบ้านซับน้ำเย็น นอกจากนี้ โรงเรียนโนนค่าวิทยายังได้ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนต่างๆ ที่ได้มาศึกษาดูงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เช่น โรงเรียนบ้านโคกหินเหล็กไฟ โรงเรียนบ้านหนองแวง และโรงเรียนวัดใหม่สามัคคีธรรม จังหวัดสระบุรี เป็นต้น โรงเรียนโนนค่าวิทยาได้มีการดำเนินการจัดตั้งฐานการเรียนรู้ เพื่อนักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ตามฐานการเรียนรู้ทั้งหมด 5 ฐานด้วยกัน ได้แก่ 1. ฐานการเรียนรู้ผลิตภัณฑ์จากส้มโอ 2. ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่พันไข่ 3. ฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ 4. ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้า 5. ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงปลาในกระชัง มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ประจำฐานการเรียนรู้เพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้แต่ละฐาน การขับเคลื่อนพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โรงเรียนโนนค่าวิทยาได้นำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ทั้ง 4 ด้าน มาขับเคลื่อนสถานศึกษา โดยมุ่งสร้างพื้นฐานทั้ง 4 ด้านให้แก่ผู้เรียนดังนี้ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีการปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจต่อบ้านเมือง โดยผ่านการทำกิจกรรมหน้าเสาธง มีการเคารพธงชาติที่หน้าเสาธงทุกเช้า นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ของสถาบันหลักของชาติ ได้แก่ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เช่น วันมาฆบูชา วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เป็นต้น 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีการปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม รู้จักปฏิเสธสิ่งที่ผิดสิ่งที่ชั่ว และมุ่งสร้างผู้เรียนให้เติบโตเป็นคนดีของบ้านเมือง เช่น การเข้าร่วมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก การร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของชุมชน เป็นต้น 3. มีอาชีพมีงานทำ มีการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนทำงานเป็น รู้จักการประกอบอาชีพจนสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ ผ่านกิจกรรมชุมนุม โดยมีฐานการเรียนรู้ด้านอาชีพให้นักเรียนได้ฝึกฝน เช่น ชมรมโนนค่าคาเฟ่ ที่มุ่งฝึกฝนให้ผู้เรียนเรียนรู้การทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องดื่มและคาเฟ่ การเลี้ยงไก่พันไข่ การเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้า และการเลี้ยงปลาในกระชังเป็นต้น 4. การเป็นพลเมืองดี โรงเรียนโนนค่าวิทยาส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี โดยมีกิจกรรมชุมนุมลูกเสือจิตอาสา ได้บำเพ็ญประโยชน์ เช่น กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ครูนำนักเรียนเก็บขยะบริเวณโรงเรียนและวัด เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีน้ำใจ และมีความเอื้ออาทรต่อผู้อื่นและสังคม การดำเนินงานงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนโนนค่าวิทยาได้ดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อสมัครเข้าเป็นสมาชิกงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และได้ส่งบุคลากรทางการศึกษาไปอบรมเชิงปฏิบัติการ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน หลักสูตร 5 องค์ประกอบ โดยให้นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีส่วนร่วมในการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับพันไม้ มีการสร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนเกิดความรัก และตระหนักถึงคุณค่าของพันไม้ 5. การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย มีการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยในสังคมร่วมสมัย พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และส่งเสริมความรักชาติ ศาสตร์กษัตริย์ สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย ส่งเสริมมัคคุเทศก์น้อยในโรงเรียน โรงเรียนโนนค่าวิทยามีการฝึกให้ผู้เรียนได้ทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยในโรงเรียน ในการต้อนรับคณะศึกษาดูงาน เยี่ยมชมและให้ความรู้ในศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามฐานการเรียนรู้ต่างๆ เช่น ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่ไข่ ฐานการเรียนรู้โนนค่าคาเฟ่ และสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดเป็นต้น 6. การปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้ด้วยปัญญาประดิษฐ์ AI ส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime เช่น OBEC Content Center DLTV DLICT ระบบอบรมออนไลน์ เป็นต้น ตามนโยบายของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ต้องการขับเคลื่อนนโยบายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา โดยใช้เทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการปรับเปลี่ยนการเรียนรู้ให้เท่าทันโลกปัจจุบัน ทางโรงเรียนโนนค่าวิทยามีห้องคอมพิวเตอร์ เปิดให้บริการนักเรียนเข้าไปศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองได้ทุกเวลา 7. ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นคว้าความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น มีการติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายปีทองของการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในโรงเรียน เช่น การอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ สารานุกรมไทย และกิจกรรมอื่นๆ 8. ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมแนะแนว มีการประสานสถาบันการศึกษาต่างๆ เข้ามาแนะแนวให้กับนักเรียนที่กำลังจะจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เช่น โรงเรียนปัญญาภิวัฒน์ โรงเรียนช่างฝีมือทหาร วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา วิทยาลัยเกษตรกรรมนครราชสีมา โรงเรียนช่างกลพนิชยการ เป็นต้น โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารียุวกาชาด และกิจกรรมจิตอาสา โรงเรียนโนนค่าวิทยาได้จัดกิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ประชาธิปไตยในโรงเรียน และเรียนรู้การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข 9. การศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP โรงเรียนโนนค่าวิทยาได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลนักเรียนพิการเรียนรวม เป็นรายบุคคล คัดกรองนักเรียนพิการเรียนรวมใหม่ รวมทั้งจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP ประจำปีการศึกษา 2568 10. การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษ พัฒนาศักยภาพและคุณลักษณะผู้เรียนตามความถนัดความสนใจ เช่น การจัดการเรียนการสอนชุมนุมต่างๆ ตามความสนใจของผู้เรียน เช่น ชุมนุมโนนค่าคาเฟ่ ชุมนุมกีฬา เป็นต้น การวัดแววและเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจและวัดแววความสามารถพิเศษของนักเรียน เป็นข้อมูลที่ช่วยให้ครูนำไปออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม พัฒนาให้เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ พร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ 21 มีการส่งเสริมผู้เรียนตามแนวพหุปัญญา 11. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการขับเคลื่อนแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนโนนค่าวิทยาได้ดำเนินการรายงานผลการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา 2567 เป็นที่เรียบร้อย และได้จัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา 2568 ซึ่งได้ดำเนินการส่งเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 เรียบร้อยแล้ว และได้วิเคราะห์ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนปีการศึกษา 2567 โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน RT NT ONET ในกลุ่มสาระหลักให้มีค่าเฉลี่ยไม่น้อยกว่าค่าเฉลี่ยระดับสพฐ สอดคล้องกับนโยบายและสภาพปัญหาความจำเป็นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามบริบทของโรงเรียน การใช้ข้อสอบ ONET ออนไลน์ โรงเรียนโนนค่าวิทยามีการส่งเสริมให้มีการใช้ข้อสอบ ONET ออนไลน์ แก่ผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 12. การประกันคุณภาพการศึกษา การจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR ปีการศึกษา 2567 มีการประกาศมาตรฐานการศึกษาปีการศึกษา 2568 มีการเตรียมความพร้อมรับการประเมิน สมศ. ปีงบประมาณ 2568 การนิเทศภายใน โรงเรียนโนนค่าวิทยาได้ดำเนินการรายงานผลการนิเทศภายในโรงเรียนปีการศึกษา 2567 ต่อเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้กำหนดประเด็นการนิเทศภายในโรงเรียน และได้ดำเนินการจัดทำแผนการนิเทศภายในปีการศึกษา 2568 เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 13. หลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย ฉบับปัจจุบัน มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน ฉบับปัจจุบัน 14. การเตรียมความพร้อมและยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ITA การนำหลักสูตรต้านทุจริตการศึกษาไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม มีการประกาศเจตนารมณ์ตามนโยบาย No Gift Policy ของผู้บริหารสถานศึกษา มีการเผยแพร่ข้อมูลบนเว็บไซต์ของสถานศึกษาตามแบบวัด OIT โรงเรียนโนนค่าวิทยามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาของเรา ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มีความสุขกับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนโนนค่าวิทยา ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการอิทธิฤทธิ์แดขุนทศ ขอบคุณครับ